สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมัยจะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการเงินล้วนๆเลยค่ะ ให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะคือช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์บ้านเมืองเราอาจจะยังไม่ค่อยนิ่งนะคะ แล้วก็มีเรื่องของโรคระบาดเนี่ยกลับมาอีกระลอกหนึ่งนะ ทำให้หลายๆคนค่ะ กังวลเกี่ยวกับเรื่องของงาน กังวลเกี่ยวกับเรื่องของเงินนะ สมัยก็จะมาดูกันให้เลยกับทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีว่าการงานและการเงินนั้นจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ คิวนี้อย่างที่บอกไปนะว่าเป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกนะ ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีพิจิก ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือว่ายังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีพิจิกนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกว่าในเดือนมกราคมนี้เกณฑ์ในเรื่องของการงานและการเงินจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ เรามาเจาะกันที่เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของการงานก่อนเลยนะคะ อยากจะบอกก่อนเลยว่าสำหรับชาวพิจิกท่านใดที่ต้องทำงานหรือว่าข้องเกี่ยวกับธุรกิจที่มีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือเกี่ยวกับการเจรจาติดต่อประสานงานต่างๆจะมีโอกาสดีมากๆในเดือนมกราคมนี้นะ คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอคนดี คุณจะมีเกณฑ์ได้เจอคนเก่ง จะมีเกณฑ์ที่จะได้รับคำแนะนำปรึกษาจากกูรูหรือผู้รู้ในด้านเฉพาะทางนั้นๆ มาสอนหรือว่ามาแนะแนวทางให้กับคุณนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางหรือติดต่อเจรจาประสานงานนะ นั่นก็หมายถึงงานที่เกี่ยวข้องกับเซลล์ติดต่อซื้อขายซื้อมาขายไป หรือการเดินทางไปอบรมสัมมนาไปพบปะลูกค้าไปเจรจางานไป present งานต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นผลดีหมดเลยนะคะ และในช่วงเดือนนี้นะ เป็นช่วงที่จะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเรื่องงานเข้ามาค่ะ คือชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่เจ้าโปรเจกต์อยู่แล้ว เป็นคนที่คิดนู่นคิดนี่มีไอเดียความคิดตลอดเวลานะคะ และเป็นคนที่ชอบหาความรู้นะ คือคุณคิดไอเดียว่าคุณอยากทำนู่นนี่นั่น ซึ่งแต่ละไอเดียของคุณ คุณก็จะหาความรู้เจาะเฉพาะในเรื่องที่คุณสนใจนั้นวางแผนไว้อยู่แล้ว และในช่วงเดือนมกราคมนี้มีเกณฑ์ที่คุณจะหยิบหนึ่งในความคิด หนึ่งในไอเดีย หนึ่งในโปรเจกต์ที่คุณ list ไว้ นำกลับมาทำในช่วงเดือนนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้นะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีความมุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ค่ะ ในเดือนมกราคมนี้แม้ว่ามันจะยังไม่นิ่งด้วยสถานการณ์บ้านเมือง หรือด้วยสถานการณ์ของโรคระบาดนะคะ อย่างที่สมัยบอกไปเนาะ แต่ชาวลัคนาราศีพิจิกจะสามารถเอาตัวรอดได้ค่ะ ประสบการณ์ที่ผ่านมานะคะ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้สอนคุณได้ให้บทเรียนคุณได้มอบบททดสอบหลายๆอย่างให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกมาเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นชาวพิจิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมนี้เลยนะ คุณจะมีความก้าวหน้าแล้วก็โดดเด่นขึ้นมากในเรื่องของการงานค่ะ ขอให้ตั้งใจ ขอให้มุ่งมั่นและหมั่นหาความรู้ใส่ตัวเองนะ สิ่งดีๆจะเข้ามาอย่างแน่นอนค่ะ งานใดที่ต้องทำในองค์กรใหญ่ๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็น เอ่อ พนักงานก็ตามแต่นะคะ ตรงนี้อยากจะบอกเลยว่าให้ระมัดระวังเรื่องการขัดแย้งกับคนที่ทำงาน ไม่ว่าจะการขัดแย้งจากเพื่อน เอ่อ กับเพื่อนร่วมงาน กับหัวหน้างาน กับผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อย่าเหวี่ยง อย่าวีนนะ พยายามควบคุมอารมณ์ พยายามควบคุมสตินะคะ เรื่องความขัดแย้งเนี่ยมันอาจจะมาจากการทำงานผิดพลาด หรืออาจจะมาจากการตินะคะ โดนติ โดนว่าต่างๆนะคะ อยากจะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้คุณควบคุมอารมณ์สักนิดนึง อดทนสักหน่อยนะคะ ลดการปะทะนะ มันจะไม่เกิดผลเสียในอนาคตค่ะ และอีกเรื่องนึงที่จะต้องระวังในเรื่องการงานนั่นก็คือ ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารมากๆนะคะ ต้องไปล่าลายเซ็น ต้องเซ็นเอกสาร ต้องทำสัญญากันอะไรต่างๆ ให้ดูให้ดีนะคะ ต้องพิจารณาดูให้รอบคอบ และเวลาทำอะไรชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะช้านิดนึง พยายามสปีดตัวเองสักนิดนึงค่ะ ในเดือนมกราคมนี้นะ รู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะอืดๆหน่อยๆนะ เพราะฉะนั้นสปีดได้ให้สปีดนะคะ แต่ต้องมาพร้อมกับความรอบคอบด้วยนะ คร่าวๆเท่านี้ในเรื่องของการงานค่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรื่องการเงินกันต่อเลยนะ ในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกมีเกณฑ์กู้เงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกู้ซื้อรถซื้อบ้านกู้เพื่อลงทุนในธุรกิจ กู้เพื่อเอาเงิน โอ ดี มาหมุนในกิจการอะไรต่างๆก็ตามแต่มีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้ มีเกณฑ์ที่จะกู้เงิน มีเกณฑ์ที่จะนำทรัพย์สินไปเข้าธนาคารเพื่อแลกมาเป็นเงินสด เอามาหมุนในธุรกิจ เอามาหมุนในกิจการเป็นไปได้นะคะ หรือบางคนอาจจะไม่ได้นำเงินมาหมุน แต่เป็นการกู้ซื้อบ้านซื้อรถ คือมีเรื่องที่จะต้องดีลกับธนาคาร หรือว่าแหล่งเงินกู้ต่างๆ หรืออาจจะต้องไปหยิบยืมเงินคนอื่น หรืออาจจะต้องไปทวงเงินคนที่เคยติดหนี้หรือยืมเงินคุณไป คือมันข้องเกี่ยวกับการเงินนะคะ ในเดือนมกราคมนี้ค่อนข้างชัดเจนนะ และอย่างที่บอกไปสำหรับใครที่กู้เงินหรือว่าไปขอสินเชื่อธนาคารต่างๆ ก็มีเกณฑ์ผ่านด้วยแม้ว่าจะเป็นเคสยากเคสติดปัญหานะคะ แต่มันจะมีทางออกของมัน คุณจะได้พนักงานดีพนักงานเก่งมาช่วย เพื่อทำเคสของคุณให้ผ่านได้ประมาณนี้เลยนะ และชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่ตัวเองเป็นเจ้าหนี้ แล้วก็ให้คนอื่นหยิบยืมไปนะคะ มีเกณฑ์ที่เขาจะนำเงินมาคืนคุณ คือในเดือนมกราคมนี้มันมีเกณฑ์ได้เงินแหละ ไม่ว่าจะมาจากการกู้ยืม ไม่ว่าจะมาจากการไปทำสินเชื่อกับธนาคาร ไม่ว่าจะมาจากการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ได้นะ หรือมาจากการที่มีคนหยิบยืมคุณไปก่อนหน้านี้ แล้วเขามาใช้เงินในเดือนนี้ เขามาใช้หนี้คืนในเดือนนี้เป็นไปได้หมดเลยค่ะ อยากจะบอกชาวลัคนาราศีพิจิกอย่างนี้ว่า อย่างนี้นะว่าอยากจะให้คุณนั้นวางแผนการเงินให้ดี ถ้าเกิดว่าใครต้องไปกู้หนี้ยืมสินธนาคาร หรือไปขอสินเชื่อธนาคารนะคะ จะต้องวางระบบให้ดี ว่าเรามีหนี้เพิ่มขึ้นเท่านี้ เราต้องบริหารจัดการอย่างไร เพื่อที่จะให้เราจ่ายแบบนี้ได้ไปในทุกๆเดือน เพื่อที่จะได้รักษาเครดิตของตัวเองด้วยนะคะ อันนี้ก็เตือนกันไว้เท่านี้นะ ในเรื่องการเงินถือว่ายังไปได้ค่ะ แม้ว่าอาจจะต้องหมุนติ้วหน่อยนะ ได้มาจ่ายไปได้มาจ่ายไปหมุนเงินค่อนข้างหนักค่ะ แต่อย่างไรก็ตามมันก็มีเกณฑ์ที่จะคล่องตัวแล้วก็ผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปได้อย่างแน่นอนค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะสำหรับเรื่องการงานแล้วก็เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิก ขอให้ชาวพิจิกทุกท่านโชคดีเฮงรวยกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ